ห้าสองศูนย์
มันต่างจากซิทคอม
จะกิฟจะกิฟ
ต่างครับ
จากนี้จะกิฟ
มันก็จะ
จากนี้จะ
มันก็จะมันมันดูเป็นสมจริงมากขึ้นเลย เพราะว่าซิทคอมมันอยู่แต่ในในฉากในอะไรแล้วเป็นของจำลองหมดเลย แล้วเออสถานที่จริงได้บรรยากาศจริง feel จริงนะครับ
ชอบไหม
ชอบชอบมากสนุกมากครับใช่รอดูนะแบบสนุกมากจริงเรื่องนี้
เออรออยู่แล้วเนี่ย
เราเล่นเป็นออกแนว comedy บ้าง
comedy comedy จะทุกตัวเลยครับในเรื่องใช่ครับ
ใครกำกับอะคะ
พี่อาร์ต
อ๋อ พี่อาร์ตของ Exact ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
น้องไก่จ๋า
อ่าอ่าโอเคพี่อาร์ตเขาเลิศอยู่นะเขาสับนาลีซัมเมอร์
ใครจะให้ดอกไม้เดี๋ยวให้
ใช่รักแปด
ลารายการนะ ตอนช่วงเขาลารายการเสร็จแล้วยื่นให้เลย
อะไรอะไร
อะไรฮะ
สมมติเธออีเสร็จปุ๊บ ไม่ไม่ไม่น้องรีบเดินมารับก็ได้
อ๋อ
พอพุ่งเข้าไปแล้วภาพไม่สวย
ให้น้องพี่เดินมารับ
ให้น้องฤทธิ์
ช่วงที่ขึ้นซีซีอ่ะ
เดินมาทางด้านหน้า
อ่า
ของ
เคเคเค
ช่วงนี้ก็เด็ด
เด็ดเด็ดไปอะไรกันไป
ดอกไม้
เด็ดลิปหนามออกก่อนนะคะเรื่องของเรื่อง
กลัวหนามจะโดนลิ้น
ไม่ใช่ มันเยอะมากจริง
อ๋อเอาน้ำออกให้ด้วยเหรอครับ
ๆว่าพี่ฤทธิ์จะไม่เอาจะไม่เอา
อะไรนะ
พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์เขาชอบกุหลาบไร้หนาม
มีหนามให้สองสาวนะ
แปลว่าอะไรครับกุหลาบไร้หนาม
ฮะ
กุหลาบไร้หนามแปลว่าอะไรครับ
ก็มันต้องไม่มีหนามไงไร้หนามง่ายๆพี่ก็ไม่รู้ว่าเขากรีดอะไรกันแต่ก็ทำเนียนๆไป
ครับตรงดีตรงดี
ก็ทำเนียนๆไป
เออเอา
นั่นไงเอาอีกสักทีไหม
เป็นคนหูไม่ต้องค่ะน้องฤทธิ์จะทำอย่างนั้นอย่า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 เอาให้ไวขอบคุณนะคะ
เปลี่ยนแป้นวีเจหรือไม่ต้องละ
เด็กน่ารัก
เด็กสุดท้าย
ตุ้มรู้หมด
หลุดนะหลุด
ตุ้มหูลูด
ครับขอบคุณครับ เฮ้ยธรรมดา
ชอบมาก
ไม่ใช่
ชอบมากพี่จำได้
เวลาชมแล้วนี่ก็ไม่รู้จะไปทางไหน
เออทำอะไรไม่ถูกไม่เป็น
ต้องชมอย่างนี้น่าเกลียดมากเลยวันเนี้ย
โอเค
โอเคแล้ว
แล้วจะตอบว่าอะไรถ้าชมว่าน่าเกลียด
จ้า
วันนี้น่าเกลียดมากเลย
ตั้งแต่ชมมาน่าเกลียดแล้วแหละ มันไม่เรียกไม่เรียกว่าชมนะน้อง
โอเค อู้ตายท้ายรายการนิดนึงน้องกันมาคิว
ค่ะ
เอาวันนี้แหละค่ะ
กันมาต่อหน่อย
ไม่ต้องกลับบ้านกันแล้ววันเนี้ยนะคะเดี๋ยวต่อน้องกันต่อด้วย
การมาคุยเรื่อง
เรือนแพ เออมาคุยด้วยกันเลยไหม
อยู่ด้วยกัน อุ้ยลืม
ถ้าถ้าตัวตำรวจเปลี่ยนเป็นลิฟต์นะ
เออ
ลิฟต์จะไปเล่นเป็นตำรวจ
เอ อ
แล้วนักมวยอ่ะ นักมวยอ่ะ
อันนี้เป็นแฟนคลับแฟนคลับ
ให้พี่โน่สอน
โพสต์อวยพรมาในในของสองสาว
โอ้เหรอครับ
ใช่ค่ะในเฟซบุ๊กของสองสาว
มีของเขาด้วย
มีด้วย มีด้วย อ่านด้วยนะ
อ่านให้หมดนะ
เวลาเหลือนะ
อ่านในรายการเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่อ่านเฉย
อ่านในรายการ
ๆอ่านใน
ไม่จบ
ไม่จบที่นี่ก็พอดีเที่ยงคืนน่ะนะ
ไม่จบห้ามกลับ
ไม่จบห้ามกลับด้วย
ขอเต็มด้วยครับ
หนึ่งนาทีครึ่งค่ะ
เสือไว้
เดี๋ยวเข้ามาอย่าเพิ่งคิดนะคะ
ขอขายของอีกทีนึง
ขอขายของที
ขายของอีกทีเดียว พี่แหม่มขายบ้างนะทีนี้
ได้ พอหนูขายของเสร็จแล้วไงต่อคะ
หนูก็สัมภาษณ์
เข้าเลย
มาคุยกับคุณฤทธิ์ต่อเลยกรี๊ดเลยของนสทเนาะ
นสท
หนึ่งนาที
ตัวเล็กมากเลยนะ
ทำไมต้องต้องหุ้มดอกไม้ด้วยอ่ะ
มา
เดี๋ยวมันช้ำเดี๋ยวมันช้
ห้าสิบ
แล้วน้องลินชอบกุหลาบเหรอแฟนๆเขาถึงได้ซื้อกุหลาบมาให้
ไม่
ชอบเหรอ
เปล่าครับดอกกุหลาบแสดงถึงความรัก
เราคัดมาแต่กุหลาบสีแดงนะร้อนแรง
ถ้าถือดอกดาวเรืองให้กันก็คงไม่ซื้ออะ
ดูรุ่งเรืองดีนะตัว
ำตัวตัวระวังนั้นไม่อยากตก
อะไร น้องดอยสบายสบายเดี๋ยวชิวๆกัดได้อะไรได้
ยี่สิบ
ชอบอ่ะ
บ้าตัว ปิดเป็นความลับ
เสียหมด
ตรวจภายใน
เก้า
ตรวจภายในกันเลยทีเดียว
น่าเกลียดเดี๋ยวเมื่อกี้
ก็บิวจริง
แกอยากกดขึ้นมาเลยอ่ะ
สองอีกคิวค่ะ